วันนี้พากลับมาชม โบราณสถานในฤดูฝน วัดมณฑป ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ลักษณะของวัดมณฑปจะเป็นวัดที่มีพื้นที่ไม่กว้างใหญ่มาก มีบ่อน้ำโบราณอยู่ด้านหน้า ครับ นี่คือบ่อน้ำโบราณ ซึ่งก็เป็นบ่อศิลาแลงครับขุดลงไปก็จะเป็นชั้นศิลาแลง เราจะเข้าไปชมพื้นที่ด้านใน ของโบราณสถาน วัดมณฑปด้วยกัน คลิปนี้เป็นคลิปที่ พามาชมในฤดูฝนครับ ที่มีหญ้าขึ้นโดยรอบ เมื่อเราเดินเข้ามาเราจะเห็นพื้นที่ที่เป็น ส่วนของกำแพงแก้วนะครับที่ล้อมรอบของ ฐานวิหาร ที่อยู่ด้านหน้าครับเดี๋ยวพาชม ฐานส่วนที่เป็นวิหารครับ มีทางขึ้นอยู่สองทาง ครับช่วงนี้ได้ชมบรรยากาศที่ มีหญ้าขึ้นโบราณสถานนะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำความสะอาดอยู่ต่อเนื่องครับ แต่ด้วยความที่ก็เป็นฤดูฝน มีน้ำฝนมาหล่อเลี้ยงทำให้ เมล็ดพันธุ์ของหญ้าก็ขึ้นง่ายครับเมื่อเดินขึ้นมาบนวิหารเราจะเห็น ฐานชุกชี ฐานชุกชีคือฐานที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปนะครับ เราจะเห็นโกลนศิลาแลง โกลนคือการนำศิลาแลงมา ตัดมาขัดมาเกลาให้เป็นโครงครับ แล้วค่อยนำปูนมาโอบเข้าไปทีละชั้นทีละชั้นจนได้รูปทรงที่เหมาะสม นี่คือโกลนศิลาแลงที่ ช่วงบูรณะก็นำมาตั้งไว้ ด้านบนฐานชุกชีนะครับนี่เป็นองค์โกลนขององค์พระพุทธรูปประธาน วัดมณฑปนะครับที่นี่คือวัดมณฑป เมื่อเดินอ้อมมาด้านหลัง ครับของ วิหาร จะเห็นเจดีย์ประธานที่เป็นทรงมณฑป จึงเป็นที่มาของชื่อวัดว่าวัดมณฑปนะครับ ลักษณะของมณฑปจะเป็น โครงสร้างของ โบราณสถานที่เป็นอาคารในลักษณะเจาะช่อง ลึกเข้าไปจนถึงแกนกลาง เพื่อที่จะประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ครับด้านใน ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จะเป็นแบบที่เรียกว่าเป็นมณฑป ครับก็คือเจาะลึกเข้ามาถึงตรงกลาง แล้วก็ประดิษฐานองค์พระพุทธรูปไว้ เรียกว่าเป็น ลักษณะของมณฑป แต่ถ้าเป็น ซุ้มพระพุทธรูปยื่นออกมา จาก ผนังเท่านั้นก็จะเป็นซุ้มจารนำจะเป็นลักษณะซุ้มพระพุทธรูปนะครับ แบบนี้เรียกว่าเป็นอาคารทรงมณฑป เมื่อเดินมารอบเราจะเห็นบัวคว่ำบัวหงาย นะครับ ด้านล่างเป็นบัวคว่ำบัวหงาย ถัดขึ้นไปก็จะเป็นบัวคว่ำบัวหงายอีกชั้นแล้วมีลูกแก้วอกไก่2เส้น ครับลักษณะของมณฑปให้ได้ชม อย่างครบถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ครับ ในการสันนิษฐานอายุของ โบราณสถานวัดมณฑปนะครับอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20-21 ซึ่งก็เป็นอายุที่สันนิษฐานโบราณสถานในเขต เมืองกำแพงเพชรนะครับ ไปตรงกับสมัยอยุธยาตอนปลาย ครับซึ่งก็เป็น ช่วงที่สุโขทัยตอน ขออภัยครับอยุธยาตอนกลาง แล้วก็สุโขทัยตอนปลายนะครับ ขออนุญาตสลับกันขออภัยด้วยนะครับ โดยผังมาตรฐานแล้วนะครับ เมื่อมีเจดีย์ประธานไม่ว่าจะเป็นทรงไหนอย่างเช่นที่นี่เป็นทรงมณฑป ก็จะมีเจดีย์รายที่นี่จะมีเจดีย์องค์เล็กครับ เรียกว่าเจดีย์ลาย อยู่4องค์ครับอยู่ใน มุม4มุม ก็เป็นลักษณะผังของโบราณสถานของที่นี่มีเจดีย์ราย ซึ่งปกติเจดีย์รายก็อาจจะเป็นการบรรจุ กรุสำคัญหรือบรรจุอัฐิซึ่งสร้างในภายหลังครับ หรือบางแห่งก็สร้างพร้อมๆกัน กับเจดีย์ประธาน ครับให้ได้ชม ประธานเจดีย์ประธานที่เป็นทรงมณฑปครับพุทธศตวรรษที่ 20-21 นี่คือที่มาของชื่อวัด มาวัดมณฑปวัสดุที่ใช้ก่อสร้างหลักก็คือ ศิลาแลงนะครับซึ่งค้นพบมากในพื้นที่แหล่งศิลาแลงเนินศิลาแลงส่วนที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรณจุดนี้ ครับคงได้เห็นโครงสร้าง ที่ชัดเจนครับ ส่วนที่เรียกว่าบัวลูกแก้วอกไก่ก็คือ ตรงที่มีเส้นนูนๆ2เส้นนะครับ บัวคว่ำบัวหงาย จะเป็นลักษณะ พิเศษแบบนี้ เพื่อให้ทุกท่านได้ทบทวนมณฑปอีกครั้งหนึ่งเราเข้าไปชมด้านในอีกครั้งนะครับ ลักษณะมณฑปคือเจาะช่องตรงกลาง ครับเข้าได้ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ เจาะลึกจนถึงตรงกลางช่องแบบนี้ครับ เราลองมองออกไปด้านนอกสักนิดหนึ่งนะครับ ช่องตรงกลางแล้วก็ มองออกไปด้านนอกไปยังพื้นที่ที่เป็นส่วนของ วิหารว่ามีภาพแบบไหนนะครับ ครับนี่คือ โบราณสถาน วัดมณฑป มรดกโลก กำแพงเพชรนะครับ ในส่วนของการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกครับก็ ยูเนสโก ได้ลงมติ ครับเมื่อ 12 ธันวาคม 2534 ก็เป็นการขึ้นทะเบียน ในชุดเดียวกันกับเมืองสุโขทัยและก็ศรีสัชนาลัย ครับเป็นมรดกโลกที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ ร่วมกันครับกับ สุโขทัยเนื่องจากมีความโดดเด่นในเรื่องของศิลปะ ที่เป็นดั้งเดิมของคนพื้นถิ่น มีความเป็นเฉพาะ นะครับแล้วก็มีร่องรอยหลงเหลือจำนวนมากเพียงพอ นะครับแล้วก็ไม่มีการปรุงแต่งใหม่ใดๆจนเสียรูปทรงของศิลปะประวัติศาสตร์ครับ ก็จึงขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก สำหรับโบราณสถานที่อยู่ใกล้ๆกันครับแล้วก็ มีความน่าสนใจ ก็คือโบราณสถานที่ชื่อว่า วัดหมาผีนะครับ จะมองออกไปป่าด้านนี้จะเป็นพื้นที่โบราณสถานวัดหมาผี ที่เราเห็นฝั่งที่มี ลานสนามหญ้าอยู่เล็กน้อยฝั่งนั้นครับ มุมที่มองไปฝั่งนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ของ โบราณสถานวัดหมาผีซึ่งก็ได้เคยทำคลิปให้ท่านชมแล้วนะครับ ครับท้ายคลิปก็สรุปให้ทุกท่านฟังนะครับโบราณสถานในยุค ที่สืบเนื่องมาจากสุโขทัยจะวางตัวในแนวของ ตะวันออกตะวันตกนะครับมีวิหารอยู่ด้านหน้ามีเจดีย์ประธานอยู่ด้านหลังครับรอบๆเจดีย์ประธานก็จะมีเจดีย์ราย ลักษณะของมณฑปนิยม ในอาณาจักรสุโขทัยครับ แล้วก็สรุปเรื่องอายุจะอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 20-21 นะครับก็คือ ช่วงปีพ.ศ. 1901 ถึง 2100 ครับ ในการเดินทางมาชมก็มาที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ตำบลหนองปิงอำเภอเมืองกำแพงเพชร ครับ เส้นทางการเดินทางมายังโบราณสถานก็เป็นไปด้วยความสะดวกครับสามารถขับรถเข้ามาชมได้เองหรือจะขึ้นรถรางของทางอุทยานประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับเพื่อที่จะมีไกด์แนะนำ บรรยายไปพร้อมครับจุดนี้ก็จะอยู่ลึกสุดของพื้นที่มุมนี้ ก็กลับรถตรงนี้แล้วก็ ย้อนกลับมาจากวัดมณฑป ก็ไปชมวัดที่อยู่ใกล้ๆกัน ที่ชื่อว่าวัดหมาผี สำหรับวัดมณฑปก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามขอให้มีความสุข กับการได้ชมเรื่องราวของโบราณสถาน ผมให้ชมมุมไกลปิดท้ายคลิป ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นเพื่อนกันติดตาม เรียนรู้เรื่องราวของ ประวัติศาสตร์ศิลปะไปด้วยกัน ใช้ประกอบการวางแผน ในการเดินทางท่องเที่ยวของท่านเอง เมื่อมีโอกาสเดินทางในอนาคตต่อไป